สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> หมดฤดูกาลเราก็มากันอีกแล้วครับ ลงห้วยกันอีกแล้วครับ หาอยู่หากินครับ ทำหลักปักดางนะครับ <laughs> นะครับ เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งครับ เดี๋ยวจะมีอีกข้างหนึ่งครับ ไปนะครับ เราดูว่าเราจะได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่นะครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง
กินเอานะ
ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง ต้มปลาครับต้มปลา
เฮ้ย จะขาหมูตายแล้วนี่
วันนี้มีแจ่วปลาแห้งครับแจ่วปลาแห้ง โอ้สีปลาแดกอีกแล้วลักปลาแดกอีกแล้วครับ มีการลักปลาแดกเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้อง การลักปลาแดกครับเกิดขึ้นแล้วครับ
โอ้ย
นี่ปั้นเขาเอา
เป็นเฮาจอง เฮาจองแล้ว
สีบิกี
อืม
โอ้โหกีปลาแดก <laughs> เอาจัดไป เครียดว่า เขาบอกฮอเขาให้ก็เลยกีปลาแดกกินดิ
อืม
<laughs>
เฮาไปจำ
จัดไปครับแซ่บๆครับพี่น้องมาครับ เวลากินเลยกินแล้วครับ ให้ดูพอได้กินน้ำลายก็พอนะครับพี่น้อง
กันเลย ในการกัน
ริมน้ำกันเลยครับ
โอ้
ครับหาครับมาดูสรุปกันครับว่าหนีร้อนไปเล่นน้ำจะมานไหมนะครับ จะมีตัวใหญ่ตัวเล็กแค่ไหนนะครับ พอได้อยู่ได้กินกันหรือเปล่านะครับ ไม่มากไม่ไม้ครับก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ วันนี้นะครับ ไม่เยอะไม่เยอะแต่มี ตัวใหญ่อยู่ตัว <laughs> พอได้กินนะครับมาดูใกล้ๆกันครับมาดูใกล้ๆกันครับ <laughs> วันนี้ได้ตัวใหญ่ก็เลยมีเสียงดีๆหน่อย <laughs> นี่ครับ มีปลาช่อนตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลาเสียมบ้านผมเรียกปลาเสียม กับปลาขยงครับ นี่ครับปลาเสียมไม่ใช่ปลาขาวนะครับ ไม่ใช่ปลาขาวปลาเสียมครับปลาเสียม ปลาเนื้ออ่อนปลาอร่อย ครับปลาเสียม ครับ อันนั้นก็เป็นขยงครับขยงเนี่ยขยงมีช่อนๆตัวหนึ่งครับเนี่ย มีช่อนๆใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ มีความฟุก ได้ตัวหนึ่งอยู่ครับ สวยๆเลยครับดูลายครับ <laughs> วันนี้ดีใจที่ได้ปลาช่อนใหญ่ทุกวันไม่เคยได้นะครับปลาช่อนใหญ่ขนาดนี้นะครับ พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ ขอบคุณ นะครับ ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ สำหรับ <coughs> ใครที่ผมดูคอมเมนต์ไม่ทันคอมเมนต์ให้ไม่ทันดูคลิปให้ไม่ทันก็ ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวดูให้หมดทุกคลิปนะครับ ที่เข้ามานะครับดูให้ทุกคลิปดูให้ทุกอันนี้อยู่แล้วแหละครับ เว้นจากว่าบางคลิป ที่ไม่นี่ผมก็ไม่ดู <laughs> ดูอยู่ครับดูอยู่นะครับก็ประมาณนั้นแหละครับ ครับผมก็คงจะมีประมาณนี้นะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับ